กลับสวัสดีผู้ชมทางบ้านและทางถนนอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกับเกม Platypus 1 ซึ่งเราผ่านไปแล้วด่านหนึ่งใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะไปด่านที่2กัน ซึ่งผมจะเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นด่านง่าย เพราะว่าด่านหนึ่งนั้นโอ้โห ยากจะตายเลย ตายบ่อยมาก และแถมดาวที่เก็บมาตอนไอ้บอสด่านบอส5เก็บไม่ได้ เพราะว่าไอ้สีเหลืองนั่นทำลายยากมาก และของสะสมที่นั่นน่ะ พลังวิเศษอ่ะมันจะไม่กลับมา อะไรไปเนี่ย ผมคือผู้เล่นที่หนึ่งผมใช้คีย์บอร์ดเล่นแล้วกัน แป๊บนึงนะครับ คีย์บอร์ด โอเค เราจะไปด่าน2กันนะ ไปเลย จิ๊อะไรไปเนี่ย โอ้โห ภาพ เข้ามาปุ๊บภาพพื้นหลังหายไปเลย ตัวเราก็คิดว่าเขาไม่น่าจะใส่ผนังนะ แต่ที่ไหนได้เขาใส่ด้วย ด่านนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นหรอก ไม่มีอะไรหรอก เนาะ ปลาไอปลาตัวใหญ่นี่มันยิงมันไม่ยิงเลย อ้าวยิงไปแล้วดีกว่าไม่น่าพูดเลย เฮ้ยนี่ ตูม ตูม โอ้ไปศึกษามาแล้วนะเอ้อุ้ย เมื่อกี้โดนไม่ใช่เหรออ๋อไม่ทำลายด้วย จบแล้วบั๊กยังไงบั๊กแล้ว <laughs> ตูม ซึ่งไอ้สีน้ำเงินนะที่ผมบอกว่าสีน้ำเงินที่พลังวิเศษอะที่อยู่ด้านบนนะ มันคือ auto fire นะมันเป็นตัวยิงรัว เข้าใจนะ ส่วนชีวิตผมนะถ้าใครถามอ่ะชีวิตผมมีอยู่4เหมือนเดิมอ่ะเกม Platypus ก็จะให้ชีวิตมัน4ตอนนี้ได้5แล้วเพราะว่าผมเก็บมาได้ 5,000 มันจะเพิ่มดาวให้ ยาฮู ยาฮู ไอ้หนามๆเนี่ยใช่เลย ยิงมาจากไหนเนี่ย ใครที่แบบว่าจะเล่นเกมนี้นะก็ด่าน2จะระวังให้มากที่สุดเลย ไอ้หนามๆเนี่ยแหละโอ้ย จากไหนวะเนี่ย ไอ้หนามๆเนี่ยแหละมันจะทำให้ยานเราตาย โดนหนามนิดอุ๊ยโดนหนามนิดเดียวตายเลยเนี่ย ตู้โอ้โหรัว แต่ถ้าเราไอ้ระเบิดไอ้ตรงสีขาวๆนะมันจะไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่มันจะให้ของมาให้ แต่ถ้าดันไประเบิดตรงไอ้ลูกตุ้มสีดำนะไอ้ที่แหลมๆอ่ะนั่นแหละ คุณมีโอกาสตายได้เพราะว่าพอมันแตกปุ๊บมันจะลอยตัว เหมือนกับว่ายิงนัดเดียวมันจะออกมาเป็นลูกประมาณ 5-6 ตัวขึ้นไปอ่ะ มันไม่มีหรอก3ตัวผมว่าผมลองเล่นมาแล้ว ด่านนี้95ว่าแล้วเชียว ตุ่มปะตุ่มตุ่มปะตุ่มตุ่มปะตุ่ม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  ไม่ตายเอเรีย2นะ ก็มีแต่เอเลี่ยนนะเนาะเล่นไปเล่นมาก็รู้สึกเริ่มเบื่อขึ้นแล้ว ตูมตูมเฮ้ยจนลืมตัวเดียว ตูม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 เอาเฮ้ยหมดแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ นี่ เนี่ยใครบอกว่ายากเนี่ยเก็บเนี่ยยากจะตาย โอ้ตอนเด็กนะผมอะเล่นกว่าจะเก็บได้เก็บยากมาก แต่พอมาตอนเนี้ยผมรู้สูตรแล้ว ออกมาเลย วู้ ตูม ปะชิวอ่ะยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน ยิงไม่โดนยิงไม่โดนตูม ตูม เออ จะเก็บของเฮ้ย เฮ้ยหลุดนิดเดียวรับได้ด้วยใช้ได้เว้ยอีกแหละอีกแหละ ไอตัวนี้มาตลอดเลย โอ้ my god ปลาตัวหนึ่งยิงเราตายได้ไงเนี่ยทั้งที่มันลูกกระสุนมันเฉียงด้วย เก่งนะเนี่ย เฮ้ยปลาไหลปลาไหลไม่ใช่ปลาไหลไอ โอ้ยมันตายอีกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวปลาไหลปลาไหลคือตัวซวยที่สุดเลย ซวยกว่าเอเลี่ยนซะอีกได้เพิ่มชีวิต ไอ้ยาสีเขียวนะตอนเด็กผมเรียกมันว่ากบนะกบลอยได้แม่จินตนาการล้ำเลิศ วู้ เย้ได้ซะด้วยชอบนะเนี่ย อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ เต็มหน้าเลย ใครเห็นรูปไข่ที่มันอยู่ด้านหลังนะอย่าสงสัยเลย ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่ามันคืออะไร โลกเรามีดาวอะไรอยู่ โลกเรามีดาวอยู่ด้วยเหรอ ปกติโลกเรามีดวงจันทร์นะ แค่ดวงเดียวแต่เนี้ยมันมีวงแหวนไงเอ้ยไม่น่าพูดเลย ทุกคนรู้แล้วล่ะว่ามันคือดาวอะไร โอ้มตายตายเจ๊ใครยังชั่ว จบแล้วเอเรีย2เฮ้ยเอเรีย2มันโอ้โหเล่นนานมากเลยนะเนี่ย มันไม่จำกัดเวลาด้วยนะ มันจะจำกันเอ้ยจำกันโอ้ยดอกมันจะจำกัดเวลาก็อยู่ต่อเมื่อใกล้จะจบด่าน อะไรลอยอ๋อจำได้ละด่านนี้มันด่านนี้จะยากอยู่เพราะว่า ถ้ามันมีลูกสีแดงเนี่ยถ้ามีลูกสีแดงนะมันจะปล่อยระเบิดเหมือนลูกตุ้มเนี่ย แต่ถ้าใครอยากทำลายนะ ก็รีบทำลายก่อนที่มันนั่นมันจะโดนเรา หรือว่ามันใกล้กว่าเราอะ เอาง่ายๆเลยมันใกล้กว่าเราถ้าใกล้กว่าเราปุ๊บเราจะตายทันทีเลย แต่ดีนะที่มันโอ้ เยอะโอ้ยตาย แต่มันไม่น่าออกเยอะเลยขนาดนี้หรอกนะเพราะว่าผมลองเล่นแล้วมันไม่เคยออกเอ้า ตายแล้ว เอาตังมา จะได้มีโอ้ยอีกแล้ว ตายบ่อยจังวู้ จะเปิดไม้ใจเปิดอะไร โอ้โห โอ้โหไม่ ซึ่งเป็นทางที่ไม่ให้เราผ่านไปด้วยนะเนี่ย นี่ของดี เขาเรียกว่าเจ้าเนี่ยของดี โต้ม ไอสีฟ้ารูปโอ่นะอย่าไปสงสัยเลยนะเพราะว่าผมรู้ว่าข้างในนั้นมันคืออะไร มันก็คือสิ่งที่ผมได้นี่แหละไอที่ผมเล่นอยู่เนี่ย เขาจะเอาปลากระป๋องมาให้เอาเหรียญมาให้แล้วก็เอาปืนยางมาให้ แตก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 ตู้ ไอยานนั้นไม่ต้องทำลายเพราะว่ามันไม่เคยทำร้ายเรา แต่มันจะมีหน้าที่ในการเก็บชีวิตเรา ตุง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 โอ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ย้ายมันไม่ย้ายเฮ้ยเต็มหน้าเลย เราจบกันไปแล้วกับ Area 3 Area 3นะตอนนั้นมีกี่ชีวิตนะ6ชีวิตหรือไม่ก็7อะโอ้โห มันเหลือ2เราไม่ชอบเลย มาด่าน4ก็ได้ เย่ให้ของรางวัลมาแน่ๆเลยตูมเอาตูมตูมตูมเอาตูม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 เอาตูม ด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไร ด่านนี้ผมจะบอกสูตรไว้ให้แล้วกันด่านนี้ถ้าคุณเจออะไรอะ ปลา6ตัวที่มันนั่นนะวิ่งมาในแนวเดียวกันนะ เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย วิ่งมาในแนวเดียวกันไม่ใช่6ตัวดิ8ตัวโอ้ผมลืมได้ไงเนี่ย ประมาณ8ตัวนะวิ่งแบบเฉียงมา คุณต้องระวังหลังให้ดีนะไอ้ยานสีม่วงอ่ะ เนี่ยมาละมาละมาละ เนี่ยมาแล้วเนี่ย นั่นไงนั่นไงนั่นไงไอเนี้ยต้องระวังให้ดีเลย มาหลังปุ๊บคุณตายปั๊บเลย คุณจะไม่มีสิทธิ์รอด เดี๋ยว ถ้าใครรู้ดาวแล้วก็ เฉลยแล้วกันเป็นดาวเสาร์อะ ดาวเสาร์ที่ลอยอยู่เหนือคุณ ซึ่งจะพารักคุณไปสู่จุดจบ มันเป็นดาวแกะดาวเคราะห์แก๊สอะเนาะ มันน่าจะไม่ค่อยมีมนุษย์นะพอมนุษย์เข้าไปก็จะตายเพราะว่ามันมีอัดแก๊สไปข้างในด้วย คิดว่านะโอ๊ยมาอีกแล้วลืมด่านไอ้ตรงเนี้ยผมลืมบ่อยอุ๊ย ตาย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 ตูมตูม แตกตัว ลืมเม็ดเดียว ไอ้ยานด้านหลังนะอย่าสงสัยเลยมันคือยานที่พวกเราจะต้องไปหา ชนะแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหลือเยอะวะเนี่ย โอเคจบแล้ว โอ้โห97ว่าแล้วเชียว เกือบจะ100เต็มถ้า100เต็มก็ได้25,000ใช่ปะ โอ้โหชีวิตเท่าเดิม4ด่านบอสแล้วเอเรีย5 พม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 เพลงเหมือนเดิมเลยเว้ยเว้ยเว้ย ว้าล่วง โอ้โห ไอสองกล่องที่ไม่ได้นะมันมีเหรียญกับนั่นนะไอปืนยางอะเรียงลำดับไปเลยนะ โอ้นี่ ไอที่เราต้องผ่านไป แต่จริงนะใน PC ไอที่มันบอกว่าอัปเดตใหม่อ่ะมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะมันจะแบบว่าเท่าแบนๆเท่าตัวเรานะ ผมไปลองค้นหาในเน็ตแล้วผมไปลองเล่นในโทรศัพท์ดูแล้วมันโหลดได้นะมันไม่เสียตังค์นะ เขาจำกัดไฟล์มาให้ มันเล็กมากเลย แต่พอแบบว่ายังไม่ได้อัปเดตนะตอนเนี้ยโอ้โหคือมันใหญ่มากกว่าจะทำลายได้แต่เขาบอกว่า ได้100%กันเกือบทุกคนเลยมันน่าจะบั๊กอยู่อย่างนึงนั่นแหละ เอาของมาเราหิวข้าว โอ้ โอ้ แตกตู้อุ้ยจำได้ว่ามีปลาไหลอยู่ ตูม เราต้องตายให้ได้นะแต่ถ้าเราเสียพลังอาวุธนี้ไปถือว่าเราจบเห่แน่ๆถือว่าทำลายยากที่สุดแล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ my god โอ้ my god ตายอีกแล้ว แต่เราจะพยายามต่อไป ผมจะพยายามต่อไปนะ ผมจะไม่ให้เรื่องนี้มันผ่านไปได้ เรื่องนี้จะเก็บเป็นความลับเอ้ยของรางวัลพิเศษไม่เก็บละขี้เกียจ เอาเป็นกระสุนธรรมดาก่อนแล้วกันแล้วค่อยเก็บทีหลัง มันจะได้เก็บง่ายๆนี่ใกล้พังละใกล้พังละ แตกตัว นี่อันนี้กบลอยได้ <laughs> กบลอยได้กบมีปลาไหลแล้วก็กระสุนปืน คิดอะไรวะเนี่ย มันน่าจะจบ part แล้วนะมั้งเนี่ย ผมจำเมฆก้อนสุดท้ายได้ที่มันผ่านไปด้านหลังผมอ่ะผมจำก้อนเมฆนั้นสุดท้ายได้เฮ้ยเอาของพลังวิเศษมา เฮ้ย พลังวิเศษนั้นสุดท้าย จัดการให้มันตายเลยจัดการให้มันตาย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  ตาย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  ตาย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 ไม่ดีตาย โอ้ตุ้ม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  ชนะแล้ว แต่เขาบอกว่าห้ามใกล้มันนะเพราะว่ามันบั๊กอยู่ มันบั๊กอยู่เข้าไปปุ๊บเอาตายปั๊บเลยผมก็งงนะเฮ้ย100เต็ม โอ้โห83ไม่น่าตายตอนนั้นเลยว่ะก็จริงนะมันไม่น่าจะตายเลย ผ่านด่านสักทีวุ้ย วู้ ก็เป็นแค่นี้เลยกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด part ที่3นะครับ <laughs>